มาฮอดวัดแล้วครับบัดนี้ สิพาไปเบิ่งโรงทานครับที่ว่าสิมาเฮ็ดโรงทานกันมื้อนี้ครับผมอยู่ที่วัดพาราณสีบ้านดงเจริญครับ มากินบุญนำกันเด้อครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งในวัดครับ
เปิดม่านการแสดงถึงไฟแจ้งแสงสีอายยืนเทิงเวทีฝากเสียงลำทำนองจับไม่ร้องเพลงถึงเสียงพินเสียงกลองฝากกลอนลำไปถามน้องเจ้ามองอายแล้วเขินสิฝากกลอนลำไปย้ำใจแก้วตาบุญออกพรรษาจ้างอายมาอีกแน่งานบุญพาป่าสิได้มาหามาแวอายสิพาพ่อแม่มาขอเจ้ากินดองฝากเสียงลำไปถามน้องมักบ่ผู้บ่าวหมอลำ ทางไฟกำทางไฟกำคำอายบ่สวงทางไฟกำดังคำอายบ่สวงพวงหานางสายตาพาสอนรอยยิ้มอิ่มใจว่าแล้วได้สิยายย่างทั้งก่อนสิขอไขคำวอนอ่อนใจนางน้อง เปิดม่านการแสดงถึงไฟแจ้งแสงสีอายยืนเทิงเวที
เสื้อทหารกับเสื้อปกติ
เหรอได้อะไร
ได้เสื้อ
ฮะ
ได้เสื้อ
ไหน
เสื้อทหารอยู่นู่นอยู่กับ
แล้วได้ทำอะไรตอนนี้
นั่งรอพี่โอกะ
ไหนพี่กะ โอ้นั่นแหละพี่กุกา
หนูได้กระมังทอง
ฮะ
ได้กระมังทอง
ได้กระมัง
ทอง
เจ้ากลับยังไงอ่ะ
กระมังทองอันเล็กๆอ่ะถามสบายสบายได้อะไร
สบายได้อะไร
ได้เสื้อธรรมดากับตลับเมตรเสื้อธรรมดากับตลับเมตร
ได้อะไรนะ เหรอ
ใช่
เหลือกี่บาทเหลือคนละกี่บาท
ใช้จังปู่ รองเท้ามา
โอ้ของมักครับ สุดในซ่าของมู
อะไรวะ จะบุกลงแล้ว
ขณะนี้โรงทานก็ได้หมดลงไปแล้วนะครับ แจกหมดเรียบร้อยไปแล้ว พร้อมที่จะกลับบ้านก็มาขอไหว้ปู่ก่อนเดินทางกลับบ้านครับ ขอให้ทุกคนอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับผม